พลอยน้ำเงินไพลิน สีแวววาวครับ ชุดนี้ก็ สวยนะครับ พลอยเก่าอีกชุดหนึ่งนะครับ เราให้ดูเป็นชุดๆนะครับ ถ้าท่านสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจียมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ ให้ดูแสง ธรรมชาตินะครับ พลอยไพลินน้ำเงิน สีสวยนะครับ ดูจากแสงธรรมชาติก็ สวยมากครับ พลอยไพลินแท้ จากร้านเจเจียมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีนะครับ